พี่สามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ทุกคนเลยไหม
เป็นแต่ไม่ค่อยมีใครยอมเป็นเท่าไหร่หรอก
และ จริงเหรอ
ใช่
ไม่มีใครทำไมอ่ะในเมื่อพี่เป็นคนดีทำไมเขาถึงไม่ยอมเป็นเพื่อนกับพี่
อืม มันก็จะมีสองประเภทอะแบบ คนที่เขาอยากกลับมาคบกับเรา เขาก็จะไม่ยอมเป็นเพื่อนกับเรา
เพราะว่าเขาอยากเป็นแฟนเท่านั้นอย่างนี้เหรอ
แต่เขาอาจจะมีแฟนใหม่แล้วไปแล้วแต่เขาก็จะไม่ยอมเป็นเพื่อนกับเราอยู่ดีเขาจะเกลียดเราไปแล้วก็ได้อย่างเงี้ย
เกลียดเพราะเราไม่ให้โอกาสเขาเหรอ
ก็อาจจะประมาณนั้นอย่างที่สองก็คือ คนที่เขาทิ้งเราไป เขาจะเป็นเพื่อนกับเราทำไม
อ้าว
<laughs> ก็เขาทิ้งเราไปแล้วแล้วเขาไม่คือเราอะ
ก็บางคนอาจจะแบบไม่เหมาะกับฐานะแฟนแต่ว่าเป็นเพื่อนอาจจะดีก็ได้
คือมันก็มีอย่างนั้นนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้สนิทใจขนาดนั้นเพราะว่าเราก็จะเกรงใจแฟนใหม่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
แฟนเขา อ
เข้าใจไหมเพราะว่ามันก็
ื ม
ด้วยความเป็น คนที่จิตใจเหมือนกันอ่ะเราเราจะรู้ว่าสถานะเราอะควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไร
อ่า ก็รู้สึกว่า
เพราะว่าถ้าเราไปทำให้เขาอึดอัดหรือว่าสองคนทะเลาะกันหรือว่าเขาต้องมาแอบคุยกับเราหรือที่มันมันมันไม่ดีหรอกทั้งที่เราบริสุทธิ์ใจอะนะ
อ๋อ